กับอังคณาสมานพันธ์ติดต่อโดยตรงได้ทุกวันที่ ศูนย์ แปด หก สอง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หก สอง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม เท่านั้น
เรามาทักทายกันนะคะในส่วนของการดำเนินรายการช่วงนี้ค่ะบทเพลงมากมายที่เราได้คัดสรรบทเพลงไปให้ได้ฟังกันก็คือเพลงของน้องลูกตาลอาสยามแล้วก็คุณปาวลีพรพิมลสองบทเพลงด้วยกันนะคะที่เรานำมาแล้วอ่างก็คัดสรรบทเพลงสนุกสนุกน่ารักน่ารักในช่วงของ พื้นที่ของเราที่เจอเจอกับฝนตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะตีห้าฝนก็โปรยปลายลงมาและทำให้การทำงานของผู้ฟังชุ่มฉ่ำดีจริงๆเลยนะคะแล้วก็บทเพลงที่เรานำมาให้ได้เสนอฟังกันสองเพลงผ่านไปก็อยากให้ผู้ฟังโทรศัพท์มานะคะเป็นการพูดคุยกันขอเพลงกันแล้วก็อยากฟังเพลงไหนให้กลิ้งกลางเข้ามาค่ะและมากไปกว่านั้นคุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการของอังได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 สตาร์อุทัยเรดิโอ เก้าสี่ สองห้า ดอท คอม นะคะโทรศัพท์มาหรือว่าต้องการที่จะโหลดเพลงฟังรายการสดคลื่นนี้ได้ค่ะดิฉันอังคณาสมานพันธ์ดำเนินรายการนะคะพร้อมที่จะคัดสรรบทเพลงให้ได้ฟังกันเราไปฟังบทเพลงต่อเนื่องค่ะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาอยู่ด้วยกันต่อเนื่องไปจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ฟังสามารถโทรมาได้เลยเพราะเป็นรายการสด เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ศูนย์ ห้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะคะ